มาค่ะ ต่อไปนี่แหละ คำถามที่หลายคนสงสัยสงสัยนะคะไอ้ Forex คืออะไร Forex นะคะ ก็คือกลุ่มสกุลเงินต่างๆนะคะ ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอย่างที่ป้าพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ เธอแลกเปลี่ยนฉัน ฉันแลกเปลี่ยนเธอ เพราะฉันก็อยากได้สินค้าของประเทศเธอนะคะ เธอก็อยากได้สินค้าของประเทศฉัน หรือทำธุรกรรม ฉันอยากเข้าไปประเทศเธอเพื่อเป็นลงทุน เออ ฉันก็อยากไป เธอก็อยากมาประเทศฉันใช่ปะล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารอะไรแล้วแต่ เกี่ยวข้องกับ Forex ทั้งนั้น แม้กระทั่งเราจะเดินทางนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย เราก็ยังต้องเกี่ยวข้องกับ Forex เลย เพราะ เงินบ้านเรา สามารถใช้บ้านเขาได้ไหม ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ บ้านเขามาเที่ยวบ้านเรา ใช้เงินเราเอ้ยใช้เงินเขามาบ้านเราได้ปะ เซเว่นรับไหม โชห่วยรับปะ คุณลุงขายปลาหมึกย่างข้างทางรับปะ ไม่รับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเกิดการแลกเปลี่ยนกันสักก่อนนะคะ ที่สนามบินแหละแลกให้เรียบร้อยเลย หรือแลกจากประเทศเขาอะมาให้เรียบร้อยเลย หรือเราแลกจากประเทศเราก่อนออกไปไหนให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่แหละคือตลาดที่ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราของโลก โลกเลยนะ ไม่ใช่ประเทศเราอย่างเดียวของโลก โดยราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของทั้งผู้แลกและผู้ถูกแลก ในแต่ละสกุลเงินของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ จะขึ้นจะลงหรือคงที่หรือใดๆเนี่ย มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของบ้านเมืองเขาบ้านเมืองเราของประเทศนั้นๆ มีแค่นั้นเองค่ะ มีแค่นั้นเองเลยนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าอย่างบ้านเราเนาะ เงินบ้านเราก็เดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนก็ขึ้นอยู่กับ เศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเมืองขึ้นอยู่กับภัยธรรมชาติแล้วแต่นะคะ นี่แหละ บ้านเขาก็เหมือนบ้านเราแหละเพราะโลกใบเดียวกันใช่ไหมคะ อ่ะอันนี้เริ่มเข้าใจนิดนึงยัง เริ่มมันนะอ่ะตามมาต่อทุกคนตามมาต่อ หัวข้อนี้พออ๋อแล้วนะมือใหม่ อ่ะต่อไปนะคะอ่า เออเขานิยมกันนะมันมีความผันผวนมีการแบบแสดงว่าคนนิยมใช่ไหมเราก็มาดูดินิยมจริงปะเราสามารถค้นหาข้อมูลแบบนี้ค่ะ ทุกคนได้ที่อากูนะคะ ที่ Google เรานะคะ YouTube ทุกช่องทางที่สามารถให้ความรู้เราได้บนโลกออนไลน์ ผ่านมือถือก็ดีผ่านคอมพิวเตอร์ก็ดีนะทุกคน วันนี้ มันไม่มีใครปิดตากันแล้วแหละ มันไม่เหมือนสมัยนู้น สมัยป้าเล็กๆกับมันนู้นเราไม่รู้เรื่องหรอกพวกนี้เขาว่าอะไรเราก็ว่าตามเขาใช่ไหมล่ะเพราะเรากลัว คนที่กลัวคือคนที่ไม่รู้รู้ไหม เรากลัวอะไรเราถามตัวเองก่อนเลยว่าเรากลัวอะไร เราจดค่ะ มันไม่น่าจะถึงร้อยข้อหรอกป้าว่านะ เราก็ไปถามค่ะ ไปเรียนรู้ค่ะ ไปศึกษาค่ะ มันมีข้อมูลทั้งหมดให้เราได้ศึกษานะคะ อืม เนี่ย ดูสิ ตลาด Forex มีมูลค่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันสูงที่สุดในโลก แต่วันนี้รู้ปะดูดิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราว่าใหญ่นะ ใครที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้หูยโคตรอ่ะ ต้องรวยอ่ะ ต้องมีความรู้อ่ะ ต้องแบบเป็นถึงระดับนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมทุกคน ก็ดูดิสามร้อยสามสิบล้านเอง ก็จุ้ยเดียว ตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่น เยอะขึ้นมากกว่าเรานิดนึง อ่ะ เอานิวยอร์กเลยสหรัฐอเมริกาว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วอ่ะ ดู สองหมื่น ล้าน แต่ทุกคนดูอีอีอีแท่งเขียวๆยาวๆสูงๆเนี่ย เขาเขียนว่าอะไร ตลาดอะไรคะ Forex โอ้โหเจ็ดล้านล้านอ่ะ วันนี้ทุกคนโชคดีกว่าป้าเยอะเลย ทุกคนได้รู้จัก Forex อย่างถูกต้องจริงๆตั้งแต่แรก แล้วเราจะไม่ลังเลสงสัยเลยว่าวันนี้ทำไม เราต้องตัดสินใจเอาจริงเอาจังกับการเรียนรู้เรื่อง Forex ทุกคนเห็นอะไรแล้วอ๋อเหมือนป้าปะ อีแท่งเขียวๆสูงๆที่มันเป็นค่าเป็นกราฟแท่งเนี่ยที่เขาเอามาทำให้เราดูเนี่ย มันเยอะมาก แล้ววันนี้เราจะต้องไปแข่งขันเรื่องอื่นกันทำไม เราอยากเปิดเซเว่นเราต้องใช้เงินต้องเยอะเราว่าเราเปิดทำเลดีแล้วหน้าปากซอยบ้านเรา อีกสองวันมันมาเปิดแข่งเรา ตาย ตาย ใครจะมีกำลังไปซื้อขนาดนั้น อ่ะ เราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เราก็มีไม่มีปัญญาเอาพูดเลย เอาว่าญี่ปุ่นดีหน่อย <laughs> ประเทศเพื่อนบ้านเรายังไม่ได้เคยไปเลย เราจะไปเหรอทำตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่น ใช่ไหม เออ แต่วันนี้ตลาด Forex เปิดกว้างเสิร์ฟความรู้ผ่านห้องซูมโอ้โหทุกช่องทางเลยป้าบอกเลย ทุกช่องทาง เราแค่เรียนรู้แล้วใช้มือถืออันเดียวเนี่ย ไม่ต้องไปเปิดร้านค่ะ ไม่ต้องไปหนีฝนค่ะ ไม่ต้องไปล้างชาม ไม่ต้องไปจ้างลูกจ้างค่ะ ไม่ต้องยืมจมูกใครทำงานค่ะ ทุกคน อุ้ยอันนี้คือป้าจริงจังมากเพราะป้าอะ สมัยทำงานอุ้ยหัวหกก้นขวิด ไม่หลับไม่นอน ทุ่มเท วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำให้เขานะ บางทีไม่จ่ายเงินก็ยังต้องทำเลย เพราะว่าเรารับเป็นเงินเดือนใช่ไหม ถ้าเราจงรักภักดีไง ตาย ไม่เสียแรงนะคะ ทุกคนไม่เสียแรงที่ทำไมทุกคนประสบความสำเร็จ นั่งแต่ร้านกาแฟหรูๆร้านอาหารหรูๆถือโทรศัพท์ ถือ iPad ถือโน้ตบุ๊กวันนี้ป้าอ๋อแล้วทุกคนอ๋อ รู้งี้ ป้าก็เลยอยากมาบอกทุกคนว่า รู้เงี้ย เหมือนกันกับป้านี่แหละอ่ะใครอ่ะเทรดบ้าง ใครบ้างนะคะ หลายคนนะคะ เข้ามาในวงการนี้ยังแบบไม่รู้เท่านั้นเอง ว่าต้องรู้อะไร ต้องวางแผนแบบไหน เราถึงจะไม่เสียหายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นเม่าเหมือนที่เขาตั้งฉายาให้เรานะคะนักลงทุนรายย่อย สถาบันต่างๆ ธนาคารต่างๆของแต่ละประเทศค่ะทุกคนเขาเทรดกันหมดจ้ะ ธนาคารบ้านเราก็เทรดกันจ้ะ ร้านทองยังเทรดกันเลยจ้ะ เทรดกันหมดทุกคนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ไม่ว่าเราจะเป็นใครนะคะ การศึกษาไม่เกี่ยว อายุไม่เกี่ยว มีเพื่อนน้อยไม่เกี่ยว ไม่สน มีแค่ตัวเรานี่แหละ ที่แบบพร้อมที่จะสำเร็จและเรียนรู้ในตลาดนี้ไปกับ Gfox Academy นะคะ เราจะเป็นหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าเทรดเดอร์มืออาชีพอ่ะใครอยากเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ กดแปดแปดแปดสามแปดให้ป้าหน่อยอ่าเราจะเป็นมืออาชีพไปด้วยกันนะคะ ข้อดีของตลาดนี้ค่ะทุกคนป้าชอบมากเลย เทรดได้ทั้งวันค่ะ ใครบอกไม่มีเวลาหนูทำงานประจำผมทำงานประจำไม่เป็นไรมาทำงานให้สบายใจนะคะ ทุกคนทำอะไรให้เสร็จค่ะ จัดสรรเวลา เพราะเราจะเทรดพร้อมกับโค้ชของเราในตอนหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป เลิศใครตื่นเช้าช่วงเช้าค่ะ ตลาดซิดนีย์ตลาดออสเตรเลียเปิดแล้ว เปิดตั้งแต่ตลาดเปิด ปกติตลาดเปิดตีห้าปิดตีสี่แต่ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวเนาะเขาก็เลยเลื่อนออกมาหนึ่งชั่วโมง เป็นการเปิดหกโมงเช้า ปิดตีห้าโอ้โหฉ่ำนะคะ ใครนอนดึกไม่มีเวลาฉ่ำเพราะอะไรเทรดได้ตลอดสำหรับคนที่มองตลาดเป็นแล้วเนี่ยเทรดได้ตลอดกดเอานะคะ กดวันละนิดวันละหน่อย ไม่ต้องไปหวังว่าโอ้ฉันจะต้องกดรอบนี้ฉันรวยพรุ่งนี้เลย ไม่ใช่นะคะอ่ะต่อไปก็เป็นตลาดญี่ปุ่นตลาดจีนนะคะ ตลาดเอเชียเรานั่นแหละสองอันเนี้ยนาฬิกาสองเรือนเนี่ยคือตลาดเอเชียเรานะคะ ส่วนลอนดอนก็เป็นตลาดอะไรคะยุโรปนะคะ ก็ช่วงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าบ่ายหกอย่างเงี้ยนิวยอร์กอเมริกาก็เป็นประเทศใหญ่นะคะเขาก็จะเริ่มค่ำหน่อยหกเอ่อช่วงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยตลาดก็จะแรงเวอร์นะคะอันนั้นมือใหม่มาบางทีแบบเทรดตั้งแต่งอยู่ดีๆเฮ้ยลืมดูนาฬิกาทำไมกราฟมันพุ่งแปดเมตร เอาตลาดใหญ่เจ้าใหญ่เขามานั่นเองนะคะ ถ้าใครถูกทางอยู่แล้วเหมือนป้าสมัยก่อนดีใจเกือบตาย แต่ ส่วนใหญ่จะเสียใจล้างพอร์ตนะเพราะไม่รู้เรื่องนะเทรดไม่ถูกคู่ ไม่ดูเวลา ไม่วิเคราะห์กราฟ ไม่ดูข่าว เละเทะนะคะ ที่ผ่านมาเละเทะคำเดียวเลยเละเทะ อืมเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่ป้าเคยเละเทะ ป้าเคยเสียใจ ป้าจะส่งต่อให้ทุกคนว่าอย่าทำนะคะ แล้วก็ให้เราเลียนแบบคนสำเร็จใครก็ได้สักคนหนึ่งนะคะทำมันซ้ำๆทำมันซ้ำๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอ๋อเองเหมือนเราขับรถนั่นแหละนะคะอ่ะนี่ว่าโดยตลาด Forex เทรดได้ จันทร์ถึงศุกร์เลิศนะคะ ดีดีเสาร์อาทิตย์ตลาดเทรดทองปิด คู่เงินปิดนะอื่นๆปิด ยกเว้นบิตคอยเปิดอ่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้เนาะบิตคอยคืออะไร ยังไม่เคยเทรดบิตคอยป้าก็จะบอกว่าเทรดไม่ต่างจากสินทรัพย์ตัวอื่นหรอก เหมือนกันค่ะ ดูโครงสร้างราคาค่ะ ดูจังหวะเหมือนที่โค้ชเราแต่ละคนสอนนั่นแหละนะคะ ต่อไป นี่ไง เมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่อง Forex แหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกุลเงินนะคะ currency ก็เป็นเงินนะ currency เงินท้องถิ่นของแต่ละประเทศ อันนี้ก็จะเป็นสหภาพยุโรปนะคะ ของเขาก็เหมือนสมัยเราเรียนเนาะอ่าเขาจะมีชื่อเล่น เราต้องจำชื่อเล่นเขาให้ได้นะคะ ชื่อเล่นของเขาแต่ละประเทศเขาเรียกแบบเนี้ย เรียกสามตัวเนี่ย เช่น แถวบนนะคะ แถวบนเนี้ย เงินปอนด์อังกฤษเนี่ยเขาก็จะเรียก จี บี พี นะคะ เงินปอนด์ แต่ประเทศญี่ปุ่นเขาก็เรียก เจ พี วาย J ก็มาจาก Japan นะ แถวที่สามนะคะ แถวที่สาม แคท เราเรียก แคท นะคะ แคท อืม ก็คือแคนาดา อ่า ถัดมากลุ่มกลุ่มสวิตนะ ประเทศสวิตอยากไปเที่ยวสวิตจังเลย สวิตฟรังนะคะ จะเรียกคำว่าเชฟนะ หรือฟรังเรียกได้สองอย่าง อ่า ถัดมาค่ะ นิวซีแลนด์ก็จะเป็น เอ็น แซด ดี เนี่ยแหละ เอ็น แซด ดี เออ จี บี พี เจ พี วาย แคท ฟัง อ่า แต่เห็นไหมเรียกไม่เหมือนกันแล้วนะ <laughs> อ่า ต่อไปเนี่ย อันเนี้ยนิวซีแลนด์ก็เรียก เอ็น แซด ดี นะคะ ส่วนออสเตรเลียนะคะ ออสจะ เอ ยู ดี ก็ได้ แต่ป้าก็เรียกออส อ่า ยุโรป สหภาพยุโรป อี ยู อาร์ นะคะ อี ยู อาร์ ก็เป็นที่นิยมในการเทรด ทั้งหมดเนี่ย เป็นประเทศที่นิยมสูงสุดในบรรดาสกุลเงินของแต่ละประเทศ ต่อไป อ่ะ ทีเนี้ยเขาก็จะมีการอ่านสกุลเงินของแต่ละประเทศนะคะ ว่าตัวอักษรที่เราเห็นเนี่ยเขาแบ่งอะไร อันเนี้ย ยู เอส เนี่ยก็คือชื่อประเทศนะคะ ยู เอส เงินอะไรเงิน ยู เอส อ่า เป็นที่รู้กัน อ๋อ เงินอเมริกานะคะ ส่วนตัวอักษรตัวสุดท้ายก็เป็นสกุลเงิน อันนั้น ยู เอส ดอลลาร์ ยู เอส ดี เนี่ยเรารู้เลยว่าเงินของประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อไปค่ะ อ่าอันนี้สมมติว่าถ้าเราจะใช้คู่กัน เราจะใช้แบบไหน เออ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เอามาจับคู่กันได้ เอาเอาหน้าไปไว้หลัง เอาหลังไปไว้หน้าได้นะคะ แต่ถ้าใครอยู่หน้าคนนั้นก็คือเราจะยืนพื้นเขาด้วยเลขหนึ่งนะคะ เช่นหนึ่งดอลลาร์เนี่ยหนึ่ง ยู เอส เนี่ยหนึ่ง ยู เอส นะคะหนึ่งถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่คะเราก็มาดู rate วันนี้ก็ติดต่างสามสิบห้าบาท เพราะฉะนั้นหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบห้าเออเราจะไปเที่ยวบ้านเขาเราก็ต้องรู้ว่าเงินของเราไปไปแลกเงินเขาได้เท่าไหร่ เข้าใจปะเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างเป็นเงินไทย สกุลเงินไทยก็ขึ้นต้นด้วยประเทศไทยเราคือ ที เอช นะคะ ที เอช แล้วก็ตามด้วย B ก็คือบาทเห็นไหมคะเงินไทยเราก็จะเป็น ที เอช บี เนาะอันนี้พอเข้าใจนะคะทุกคนมาต่อค่ะทุกคน แล้วตลาดไอ้ Forex เนี้ยนะเขาทำอะไรกันบ้าง แบบไหนยังไงถ้าเราเข้ามาจะต้องเริ่มต้นยังไงคำถามได้ยินทุกวันนะคะจากการตอบเพจนะคะสามารถซื้อได้ทั้งขาขึ้น แล้วก็ซื้อได้ทั้งขาลง ถ้าเราคิดว่าขึ้นเราก็ซื้อขึ้นคำสั่งซื้อขึ้นของเขาค่ะทุกคน อันนี้ต้องจำเลยนะ เพราะคนใหม่กดผิดก็บ่อย ไอ้ที่พูดอะป้านะหนึ่งในนั้นเมื่อสมัยก่อนนะคะ ถ้าเรามองว่ามันจะขึ้น เราต้องกดปุ่มคำว่า buy แต่ถ้าเรามองว่าเขาจะลงอุ้ยมันเป็นการเก็งกำไรเนาะเก็งกันคาดการณ์อะเข้าใจปะนะคะ แต่คาดการณ์แบบมีเหตุมีผลเพราะเราต้องเรียนก่อน ซื้อได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ถ้าซื้อผิดทางก็รอเดี๋ยวมันก็ลง หรือซื้อผิดทางรอเดี๋ยวมันก็ขึ้นก็กลับไปที่เดิมนะคะ สีแล้วแต่เราจะเลือกแต่ว่าส่วนใหญ่ทุกสถาบันเนี่ยเขาจะใช้แค่สองสีนะคะ ถ้าเรามองว่าขึ้นก็ใช้สีเขียว เรากด buy นะคะ buy ก็คือคำสั่งซื้อเหมือนกันแต่เป็นการซื้อขาขึ้น ถ้าเรามองว่าลงที่เป็นสีแดงนะคะ เราก็กดคำสั่งซื้อขาลงเรียกว่า sell นะคะ ตอนนี้เล่น buy หรือเล่น sell ดีคะโค้ชตอนนี้จะกด sell ได้ไหมคะโค้ชอ่าให้รู้เลยนะว่าเขาพูดถึงสองเรื่องนี้ โอเคไหมอืม และอันนี้ก็คือว่าด้วยเรื่องของราคา ราคา แท่งเขียวแทนราคาขึ้นนะคะ แท่งแดงแทนราคาลง ถ้ามองว่าขึ้นก็กด buy มองว่าลงก็กด sell เพราะฉะนั้นราคาจะมีการซื้อซื้อขายขาย ซื้อซื้อขายขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะสำคัญเราจะเข้าซื้อตอนไหน ขา buy อ่ะ และสำคัญเราจะเข้าซื้อตอนไหนขา sell แต่มองไปที่หน้ากราฟมือถือหน้าคอมหน้าแท็บเล็ตหน้า iPhone อะไรแล้วแต่ เราจะเห็นแท่งๆแบบเนี้ย ให้รู้เลยว่ามันคือราคาซื้อขายที่เขากำลังซื้อขายกันอยู่ ของสินค้าคู่นั้นๆ อืมโอ้โหแท่งนี้ใหญ่ยาวจังเลยอุ้ยสีเขียว แปลว่ามีแรงซื้อเยอะมากนะคะอุ้ยแท่งแดงใหญ่ยาวมากเลย ก็แปลว่าซื้อเสร็จก็มีการเทขายอย่างแรงเลย ไม่ได้พักหายใจเลย ชาวบ้านเขาสี่แท่ง อันนี้แท่งเดียวพรวดเลยนะ แสดงว่าอาจจะเจอข่าวหรือเจออะไรอย่างนี้นะ เราก็ต้องจำภาพให้เป็น ไม่ต้องจำอย่างอื่นมากในเบื้องต้น จำลักษณะของแท่งแท่งแท่งที่เราเรียกว่าแท่งราคา หรือแท่งเทียนนะคะเขาใช้คำว่าแท่งเทียนอ่ะก่อนที่เราจะเข้าซื้อก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะ เราอาจจะมีความรู้เพิ่มอีกว่าแท่งเทียนเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีโค้ชสอนดีมาก แล้วจะอ๋อเลย